สวัสดีค่ะ นาดาสันหมาดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าว 30 วัน 30 ข่าวของ Mavie และ ULTRON ค่ะสำหรับข่าวดีที่ 16 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ULTRON มีการทำธุรกรรมหรือ transaction เกิดขึ้นแล้ว 6 ล้านครั้ง ในระยะเวลาเพียงแค่ 12 เดือนค่ะ ในบรรดาสกุลเงินดิจิตอลที่มีบล็อกเชนเป็นของตัวเองนั้น ULTRON ถือว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีบล็อกเชน Layer 1 ของตัวเองที่มีอัตราการเติบโตที่เร็วและแรงที่สุดในบรรดาสกุลเงินดิจิตอลค่ะ ซึ่งในอัตราสัดส่วนของมูลค่าการตลาดเงินดิจิตอล 100%นั้น ULTRON มีส่วนแบ่งในการตลาดณปัจจุบัน 0.77%ค่ะ จาก 100%ของมูลค่าการตลาดเหรียญโดยรวมทั้งหมดค่ะ นับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่ ULTRON ทำการจดแจ้งเข้าไปสู่ DeFi Llama เพื่อที่จะวัดมูลค่าการตลาดของการถือครองเหรียญหรือการทำธุรกรรมเหรียญกับบล็อกเชน Layer 1 กับบรรดาสกุลเงินดิจิตอลที่มีบล็อกเชนของตัวเองหรือบล็อกเชน Layer 1 นั้น ใน 1 มิถุนายน 2565 นั้น ULTRON อยู่ในอันดับที่ 141 ค่ะ และด้วยกับระยะเวลาเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นค่ะ ULTRON สามารถที่จะไต่ระดับการเติบโตเข้ามาสู่อันดับที่ 9 และอันดับที่ 10 ในระยะเวลาเพียงแค่ 12 เดือนค่ะ ถือว่าใช้เวลาน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆค่ะ ดังนั้นในหน้านี้คือการวัดมูลค่าของสกุลเงินดิจิตอลที่มีบล็อกเชนเป็นของตัวเอง และมูลค่าการตลาดในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนหรือสกุลเงินดิจิตอล และในหน้านี้คือหน้าที่จะบ่งบอกถึงมูลค่าการตลาดหรือเงินที่ผ่านการทำธุรกรรมผ่านระบบบล็อกเชนหรือสกุลเงินดิจิตอลนั้นๆค่ะ และวันนี้ค่ะ ULTRON สามารถที่จะสร้างค่าการตลาดในการทำธุรกรรมสูงถึง 399.52 ล้านดอลลาร์สหรัฐในระยะเวลาเพียงแค่ 12 เดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่นาดาอัดคลิปวันนี้ 7 มิถุนายน 2566 นั้น ULTRON มีอัตราการเติบโตในระยะเวลา 7 วัน 1.31%ค่ะ ในระยะเวลา 1 อาทิตย์นั้นมีอัตราการเติบโตสูงถึง 2.22%ค่ะ และในระยะเวลา 1 เดือนนั้นมีอัตราการเติบโต 51.93%ค่ะ ในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนั้นมีการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอล ULTRON นะคะ มูลค่าการตลาดแล้วกว่า 186,192 ดอลลาร์สหรัฐต่อวันค่ะ และ ULTRON นั้นเป็นบล็อกเชน Layer 1 ที่มีความเร็วและแรงที่สุดในโลกในบรรดาสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกนั้นได้อย่างไร วันนี้เราจะไปดูเหตุผลกันค่ะ เหตุผลที่ 1 ค่ะ นั่นก็เพราะ ULTRON นั้นมีทีมวิศวกรหรือทีมผู้สร้างพัฒนาเหรียญ นั่นก็เพราะบรรดานักวิศวกรหรือทีมสร้างสกุลเงินดิจิตอลนั้น เคยมีประสบการณ์ผ่านการสร้างสกุลเงินดิจิตอลอื่น ๆ มาแล้วค่ะก่อนหน้านี้ ซึ่งทีมวิศวกรทั้งหมดมี 40 กว่าชีวิต ผ่านประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Polygon ค่ะ Polkadot ค่ะ Binance ค่ะ Solana ค่ะ Hyperledger และ Fantom ค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือการที่เรามีบุคลากรคนสำคัญเข้ามาร่วมเป็น CEO หรือผู้บริหารของ ULTRON นั่นก็คือคุณชุกรัชชาดิบิคอฟค่ะ ประสบการณ์หรืออดีตของคุณชุกรัชชาดิบิคอฟนั่นก็คือ เคยผ่านการ เป็นหนึ่งในวิศวกรของผู้พัฒนาสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Ethereum ซึ่งมีมูลค่าสูงอันดับ 2 ของโลกค่ะ และนอกเหนือจากการที่เรามีทีมวิศวกรหรือผู้บริหาร CEO ที่มากด้วยกับประสบการณ์ในการทำสกุลเงินดิจิตอลแล้วนั้น เหตุผลที่ 2 ที่ ULTRON เป็นบล็อกเชน Layer 1 ที่โตและเร็วและแรงที่สุดในโลกนั้น เพราะก่อนที่ ULTRON จะถูกปล่อยมาให้ทุกท่านทำการธุรกรรม หรือทำการ staking ถือครองเหรียญนะ ULTRON ผ่านการพัฒนาด้วยการใช้ระยะเวลามากกว่า 30 เดือนค่ะ และเหตุผลข้อที่ 3 ค่ะ เป้าหมายของ ULTRON นั่นก็คือ การที่จะนำบล็อกเชน Layer 1 หรือระบบความปลอดภัยในสกุลเงินดิจิตอลนั้น ไปใช้ในระบบนิเวศหรือ Ecosystem ต่างๆ ของ ULTRON ในอนาคตนั่นเองค่ะ และด้วยเหตุนี้ค่ะ นั่นคือปัจจัยที่จะทำให้จำเป็นที่จะต้องมีความปลอดภัยและบล็อกเชน Layer 1 ที่มีความเร็วและแรงที่สุดค่ะ ถึงขนาดที่มีความสามารถในการทำธุรกรรมใช้เวลาน้อยกว่า 60 วินาทีค่ะ และอีกหนึ่งเหตุผลสุดท้ายค่ะ ที่ทำให้ ULTRON นั้นมีอัตราการเติบโตที่เร็วและแรงที่สุดนั่นก็คือการที่ ULTRON มี Data หรือผู้ร่วมทำธุรกรรมมากขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่คือสถานที่ที่ ULTRON ไปปรากฏตัวแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลต่างๆ ธนาคารดิจิตอลต่างๆ ที่ ULTRON สามารถทำได้เพียงในระยะเวลาเพียงแค่ 12 เดือนค่ะ และในภาพนี้กำลังจะสื่อให้กับทุกท่านเห็นว่า ULTRON นั้นมีเป้าหมายหรือมี roadmap ในการที่จะสร้างอัตราการเติบโตในระยะเวลา 5 เดือนนี้ด้วยกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่ากันจะเป็นการผลักดันสกุลเงินดิจิตอล ULTRON นะคะ เข้าสู่นะคะ Decentralized Exchange หรือนะคะธนาคารที่ไร้ตัวกลางมีระบบบล็อกเชนดูแลความปลอดภัย 15 กระดานค่ะนะคะและนำสกุลเงินดิจิตอล ULTRON นั้นนะคะ เข้าสู่ Centralized Exchange นะคะ หรือธนาคารที่อยู่ภายใต้การควบคุมของภาครัฐอีก 10 กระดานค่ะ ในระยะเวลา 5 ปี และเราจะมีนะคะผู้ร่วมทำธุรกรรมนะคะมากกว่า 5 ล้าน user หรือ 5 ล้าน Account ในการทำธุรกรรมผ่านสกุลเงินดิจิตอล ULTRON ค่ะ นั่นหมายความว่านะคะข่าวดีนี้จะส่งผลนะคะอัตราการเติบโตของสินทรัพย์ดิจิตอล ULTRON กับทุกท่านโดยตรงเลยค่ะนะคะดังนั้นนะคะทุกท่านที่ฟังคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่ถือครองสกุลเงินดิจิตอล ULTRON นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะสร้างให้มูลค่าสินทรัพย์ของทุกท่านสูงขึ้นนั่นเองค่ะ และพบเจอกันในข่าวดีที่ 17 ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกท่านจะเห็นการเติบโตของ ULTRON ที่จะเกิดขึ้นยิ่งขึ้นไปเร็วๆนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ